แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่ม จะร้องเพลงให้แฟนฟังเพลงไทยเพลงลำพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆจะบอกอะไรเข้ามาใกล้ๆพุ่มพวงพุ่มพวงนี้มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยลอกต้องให้ใครๆช้ำตัว ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวงแฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงก็ซึ้งในน้ำใจ แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงก็ซึ้งในน้ำใจอย่าทิ้งน้องฟ้าไปก่อน อย่าทิ้งน้องฟ้าไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงน้องฟ้าบ้างเป็นไร
คิดถึงน้องฟ้าไหมคะ โอ้โห เป็นยังไง รู้สึกว่าโอ้โห เจอเสียงกรี๊ดมาต้องหยุดเลยนะฮะ หนูจ๋า
ค่ะ
รู้ไหมสะดุดอะไรเมื่อกี้
อะไรคะ
สะดุดรัก มีคนนึงบอกว่าให้อิงฟ้าร้องเพลงคนเดียวไม่ได้
เอางี้เลยเหรอ
เขาเป็นคนหยุดเพลงเองเลย
จริงเหรอ
ขอให้หยุดเพลง เพราะฉะนั้นแล้วเราขอเวทีตรงนี้อยากให้หนูไปรับเขาหน่อย
เอางี้เลย
อันอันนี้ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้ชงนะ พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
เอาเหรอเราเราที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปรับเขาตรงนี้ดีกว่า เชิญน้องฟ้าตรงนี้ดีกว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ ไม่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร
เซอร์ไพรส์เท่ากับ
<laughs> เท่ากับเซอร์ไพรส์ <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมาก ที่จะได้มาร้องเพลงบนเวทีของหมอลำครั้งแรกในชีวิตเขาด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นเพลงที่อ่าอยากบอกว่าได้ซ้อมด้วยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ <laughs> แต่ว่าวันนี้จะต้องรอด
รอดต้องต้องพายไปให้ถึงฝั่งค่ะ
เขามาหรือยังเอ่ยในตอนนี้ อยากเห็นหน้าคนคนนั้นจังเลย มาหรือยังคะ มาหรือยังเอ่ย อยากเห็นหน้าคนคนนี้จังเลย ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหแบบทุกคนรอ stop เทปหยุดเพื่อที่จะมาร้องเพลงนี้คู่กัน
เอาเหรอ แต่ตอนที่เราคุยกันไว้สองมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เขาถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์ไงจ๊ะ
โอเค
ตอนนี้พร้อมแล้วครับ เสียงปรบมือต้อนรับน้องชาลอตกับบทเพลงนี้ครับ ภูมิแพ้กรุงเทพ แพ้มากเลยนะฮะ เขาบอกว่าเขาขึ้นเวทีตรงกลางเขากลัวนิดนึง ขอเปลี่ยนฝั่งนิดนึงนะฮะ เขาจะมาตรงนี้ใกล้ๆดีกว่า เออ ชาลอตบอกว่าเดินไม่สะดวกขออภัยด้วยนะฮะ พร้อมหรือยังครับ
ถ้าวันนี้มีร้องผิดร้องถูกอะไรไงก็ต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
ครับ ตื่นเต้น
ชาลอตหวัดดีแม่หรือยัง
<laughs>
แม่สวัสดีค่ะ น้องแม่น้องน้อง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอะอะอะไรนะครับ
น้องน้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังไม่ชัด อันนี้คือ
น้องค่ะน้อง
น้อง ในใจลึกๆคือ เดี๋ยวเดี๋ยวในใจลึกๆคือ
น้อง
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 โอเค อันอันนี้ใครครับชาลอตครับ
พี่ค่ะ
อ๋อ พี่นะครับ
เป็น daddy ก็ได้
แบบนี้ <laughs> พี่พี่ไม่ได้บังคับพูดนะคะอิงฟ้า โอเค ไปหวานๆกันหน่อยเพลงนี้จะซึ้งสนุก แล้วก็จิกกันแค่ไหนนะฮะ พบกับอิงฟ้าชาลอตภูมิแพ้กรุงเทพ
กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้ออกจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด ร้องได้ช่วยพวกเราร้องด้วยนะคะ แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลืมใครใช่ไหม เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็สุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่ามาช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ เธอไม่ได้มาหลอกน้องก็ตั้งใจจะรักกัน ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป ถึงพี่หายจะคอยอยู่อย่างไม่ได้ที่รักในจังวันนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองครา เขาสวยกันจังพี่จ๋า เขาสัญญากรรมหลอกนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็แพ้ พร้อมกันนะคะ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่ามาช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกใจคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพบเธอหลายใจหัวใจที่ร้องให้เธออย่ามาช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็ตั้งใจจะรักกัน ไม่ได้มาหลอก
เสียงปรบมือต้อนรับอิงฟ้าชาลอตอีกสักครั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้มีแฟนๆกระซิบด้านข้างว่าอีก็อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ
เพื่อรู้เพื่อรู้
ก็คือ
แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรร้องเพลงที่เวลาซ้อมด้วยกันน้อยมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคือเป็นการดูเนื้อ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเธอสองคนกำลังดูกำลังดูใจกันอยู่นะครับ
คิดนานไหม
เขาไม่ได้ดูเนื้อเขาดูใจกันอยู่แต่ว่าแก้เขินไงครับเออชาลอตครับ
ชงเข้มมากเลยนะคะ
ไม่ไม่ได้ชงเข้มพี่ไม่หนูไม่เชื่อพี่พี่ไม่เชื่อหนูใช่ไหมหนูลองจับหัวใจอิงฟ้าดูสิว่าเต้นแรงแค่ไหนเอออ๋ออันนี้คือฟังเสียงของหัวใจโอ้โหอิงฟ้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเวทีเนี้ยมาแล้วอยู่ใกล้แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมีมีรางวัลก่อนขออนุญาตนะครับเชิญเลยครับเชิญก่อนนะฮะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โหขอบคุณแฟนคลับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขออนุญาตสักครู่นะครับ
ชาลอตชาลอต
ชาลอตมีอีกฝั่งโน้นลูก เออ ค่อยๆเดินนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ ไหวไหมเอ่ย ขออนุญาตนะครับ โอ้โห มีมาลัยคู่ด้วยวันนี้ ระวังครับลูก อ่ายกปีกให้ ขออนุญาตเวลาตรงนี้นะครับ กับแฟนๆสักครู่หนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษจริงๆนะครับวันนี้ต้องบอกว่าแฟนๆได้รอยยิ้มนะครับ เสียงหัวเราะได้ครบทุกรสชาติเลย และที่สำคัญวันนี้เขาทั้งสองคนได้มาลัยคู่กันเป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> มีมาลัยคู่มาด้วยวันนี้ โอ้โห อ่ะ ให้น้องชาลอตทักทาย เอฟ ซี แฟนๆทางบ้านแล้วก็ร่วมพูดคุยในช่วงนี้ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะมีความสุขแล้วก็ความสนุกกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ถ้าร้องไม่เพราะก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเรียนร้องเพลงมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกสามวันอดทนหน่อยเนาะ
ไม่ต้องไปเรียน สอนได้
อ่า
จะไปเรียนทำไม สอนได้
คิวแน่นเหลือเกิน
เออ อยู่นั่นเลย อิงฟ้าครับมีอะไรจะคุยกับแฟนๆพูดคุยกับแฟนๆเชิญเลยครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ที่รักแล้วก็ support พวกเราสองคนเป็นดีไม่ว่าจะเป็นด้อมอิงฟ้าหรือว่าด้อมชาลอตหรือว่าจะเป็นด้อมอิงล็อตหรือว่าด้อมไหนก็แล้วแต่ฟ้าเชื่อว่าทุกคนที่เราอยู่ณที่แห่งนี้ทุกคนคือครอบครัวเดียวกันเพราะเราคือครอบครัวมิสแกรนด์นะคะแล้วก็
ครับ
ขอบคุณที่เอ่อมาหากันในวันนี้มันแสดงให้เห็นถึงพลังความรักที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆ ทุกคนแม้กระทั่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสียงกรี๊ดที่มันแบบส่งขึ้นมาบนเวทีเนี่ย
ครับ โอ้โห เดี๋ยวพี่ขอย้อนไปที่ชาลอตนิดนึงนะฮะ วันนี้ร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็ร้องเพราะมั้งไหมอ่ะ
<laughs> เพราะเพราะมากไหม
นี่อุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีเลยนะ
โอ้เอ็นดูมากคำนี้ ชาลอตครับ อิงฟ้ามีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากร้องให้ชาลอตฟัง เพลงนี้ซ้อมมานานมากและซ้อมเป็นพิเศษ ตอนแรกว่าจะร้องตั้งแต่อยู่สวนรถไฟละ แต่เขาบอกว่าหนูร้องเพลงนี้คนเดียวมันเหงาไม่ได้ ต้องมีคนยืนเป็นเพื่อน รู้ไหมว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ เพลงนี้อิงฟ้าร้องให้พิเศษเลยกับเพลงที่มีชื่อว่าอยากเจอคนจริงใจ
ช่วยกันเต้นได้นะคะ
ไปฟังกันเลยช่วงนี้ครับ
ร้องได้ช่วยร้องด้วย นี่มีไหมเอ่ยถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่าง ต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอา อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้ามียกมือหน่อย อีกด้วยนะเธอเจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ช้ำสวงและเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีอยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
เสียงปรบมือกับอิงฟ้าชาลอตในช่วงนี้ครับแฟนๆทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ อยากจะบอกว่าพี่แม็ก
ขา
มีคนสู้ชีวิตนะ
ทำไมอ่ะ
มีอีกหนึ่งคนที่เขาก็ไม่เคยร้องเพลงบนเวทีหมอลำเหมือนกัน
โอ้โหจริงๆเหรอครับ
จริง
อยากเห็นจังเลย
ใช่ เขาบอกว่าซั่วทรงองค์เอวนี่คือแบบว่า
จัดเต็มมาก
อ่ะ ต้องรอดู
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 เดี๋ยวในในช่วงนี้ให้อิงฟ้าและชาลอต
ค่ะ
พักผ่อนสักครู่แล้วก็ให้ชาลอตนะชวนแฟนๆเหลืออีกสามวันมาเที่ยวสักหน่อยเชิญน้องชาลอตอีกรอบหนึ่งครับ
ก็เหลืออีกสามวันนะคะสำหรับความสนุกที่เกิดขึ้นนะคะ รับรองว่าจองบัตรรีบกันเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็จะเจอจะเจอพวกเรานะคะ ชาวมิสแกรนด์แล้วก็ชาววาทศิลป์นะคะ รับรองว่าสนุกจริงๆ อยากให้ลองมาดูนะคะ
แก๊งพลังใบก็มานะคะ ไหนยกมือหน่อย
อยู่ไหนเอ่ยโอ้โห
อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ
มานะ
ยืนเต้นโยโย่อยู่
ใช่ครับอิงฟ้ายังไม่หมดโชว์นะครับเดี๋ยวมีโชว์สวยๆแล้วก็โชว์สนุกสนานจากอิงฟ้าเดี๋ยวอีกสักครู่เจอกันแน่นอนนะเสียงปรบมือในช่วงนี้ให้กับอิงฟ้าและชาลอตครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญเขา